หัวข้อที่เราจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้ค้นหาแบบทวิภาคมีดังต่อไปนี้ครับ เราเริ่มด้วยการนิยามลักษณะของต้นไม้ค้นหาแบบทวิภาคนะครับว่าคืออะไร เก็บอย่างไร มีโครงสร้างอย่างไร นำเสนอบริการต่างๆ ที่ เหมาะสม กับ ตัวต้นไม้ค้นหาแบบทวิภาค อันได้แก่ การค้นหาข้อมูล การค้นหาข้อมูลตัวน้อยสุด การค้นหาข้อมูลตัวมากสุด การเพิ่มข้อมูลเข้าไปในต้นไม้ ค้นหาแบบทวิภาค การลบออกมาจากตัวต้นไม้ การเรียงลำดับ ข้อมูล โดยใช้ต้นไม้ค้นหาแบบทวิภาค เป็นตัวช่วย ในการเรียงลำดับ นอกจากนี้ ยังนำเสนอ การสร้างเซต และการสร้างคอลเลกชัน ด้วยต้นไม้ค้นหาแบบทวิภาค ตัวต้นไม้ค้นหาแบบทวิภาคเนี่ยนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยมันเป็น binary tree คือหนึ่งปมเนี่ยมีสองลูก เราจะอาศัย การเก็บข้อมูลตามปมต่างๆของต้นไม้ ตัวอย่างเช่นแต่ละปมแต่ละปมเนี่ยนะครับก็จะมีข้อมูลเก็บอยู่อย่างเช่นรูปนี้ก็จะมีเก็บยี่สิบอยู่ในปมนะครับ โดยมีกฎระเบียบในการเก็บข้อมูลตามปมต่างๆเนี่ยนะครับ บังคับไว้ว่า ข้อมูลต่างๆเนี่ยที่เก็บอยู่ในต้นไม้ย่อยที่เป็นลูกทางซ้ายเนี่ยนะครับ จะต้องมีค่าน้อยกว่าข้อมูลที่ราก ตัวอย่างเช่น อย่างรูปนี้ นะครับข้อมูลต่างๆที่อยู่ในลูกต้นซ้ายของยี่สิบเนี่ยนะครับก็ต้องมีค่าน้อยกว่ายี่สิบ และในทางกลับกัน ก็ตั้งกฎระเบียบไว้ว่าการเก็บข้อมูลในต้นไม้ย่อยทางขวา ก็ต้องมากกว่าข้อมูลที่รากของมันด้วย แล้วเมื่อเรามองไปที่ต้นไม้ย่อยใดๆนะครับ ก็จะต้องมีคุณสมบัติดังที่ได้กล่าวถึงด้วย นะครับคือไม่ว่าจะมองที่ต้นไม้ย่อยไหนๆก็ต้องเป็น binary search tree นะครับหรือว่าต้นไม้ค้นหาแบบทวิภาคด้วย ดูดังตัวอย่างอันนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะมองที่ต้นไม้ไหนๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นไปตามกฎที่ได้กล่าวถึงนะครับมองที่รากบนสุดยี่สิบนะฮะทางซ้ายของมันเนี่ยที่เก็บต้นไม้ย่อยก็คือ สิบห้า สอง ห้าก็ล้วนแล้วแต่น้อยกว่ายี่สิบ ในทางกลับกันทางด้านขวามือนะครับเก็บยี่สิบห้า สี่สิบ ห้าสิบสี่ สี่สิบเจ็ด หกสิบเนี่ยนะครับก็มากกว่ายี่สิบหมด ถ้าเรามองที่ต้นไม้ย่อยที่มีสี่สิบเป็นรากนะครับ ทางด้านซ้ายของเขาเนี่ยก็เก็บยี่สิบห้าซึ่งน้อยกว่าสี่สิบ ทางด้านขวา เป็นต้นไม้ย่อยที่เก็บสี่สิบเจ็ด ห้าสิบสี่ หกสิบก็มากกว่าสี่สิบ แล้วถ้าเรามองไปที่ต้นไม้ย่อยใดๆก็จะเป็นไปตามคุณสมบัติดังกล่าว ด้วยลักษณะวิธีการจัดเก็บข้อมูลภายในต้นไม้ค้นหาแบบทวิภาคนะครับที่ได้นำเสนอไปแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเรานำการแวะผ่านแบบตามลำดับมาใช้กับต้นไม้ค้นหาแบบทวิภาคเนี่ยนะครับจะได้ลำดับของข้อมูลที่น่าสนใจ ตัวอย่างเช่น ต้นไม้ค้นหาแบบทวิภาคดังรูปนี้นะครับถ้าเราแวะผ่านแบบตามลำดับกับต้นไม้ต้นนี้ จะได้ลำดับดังแสดงให้เห็น ให้สังเกตนะครับว่า รากคือสิบห้าเนี่ยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเรามองที่ต้นซ้าย ลูกต้นซ้ายนะครับก็จะพบว่า ลูกต้นซ้ายทั้งหมดเนี่ยจะต้องถูกแวะผ่านก่อนราก นั่นก็แปลว่ากฎเกณฑ์ของการแวะผ่านแบบตามลำดับเป็นอย่างนั้น แต่เนื่องจาก ทางด้านซ้ายของสิบห้าเนี่ยนะครับมีค่าน้อยกว่าสิบห้า แล้วมาอยู่ทางซ้าย และในทางตรงกันข้ามทางด้านขวามีค่ามากกว่าสิบห้า นะครับแล้วก็มาอยู่ทางด้านขวาแบบตามลำดับ จะพบได้อย่างหนึ่งเลยครับว่า เมื่อนำการแวะผ่านแบบตามลำดับมาใช้กับต้นไม้ค้นหาแบบทวิภาคเนี่ยนะครับเราจะได้ลำดับของข้อมูล ระหว่างการแวะผ่านเนี่ยนะครับเรียงจากน้อยไปมาก ซึ่งอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติที่น่าสนใจอย่างหนึ่ง ของการนำการแวะผ่านแบบตามลำดับมาใช้กับ binary search tree สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลในต้นไม้ค้นหาแบบทวิภาคเนี่ยนะครับก็คือ ถ้าเราเก็บข้อมูลชุดเดียวกันเลยเนี่ยนะครับในต้นไม้เนี่ย สามารถที่จะเก็บใน binary search tree เนี่ยนะครับได้หลากหลายรูปแบบ ดังตัวอย่างรูปนี้นะครับรูปนี้ก็เป็นต้นไม้ค้นหาแบบทวิภาคนะครับที่เก็บข้อมูล หมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ซึ่งก็มีโครงสร้างและกฎเกณฑ์การเก็บเนี่ยนะครับเป็นไปตาม binary search tree หรือจะเก็บแบบนี้ ก็ได้ก็ยังคงเก็บหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นไปตามกฎนะครับที่ว่าลูกในต้นไม้ย่อยซ้ายก็ต้องน้อยกว่ารากนะครับแล้วก็ลูกในต้นไม้ย่อยด้านขวามากกว่าราก หรือจะเก็บแบบนี้ ก็ได้อีก แต่เราเห็นข้อแตกต่างอยู่อย่างหนึ่งว่าการเก็บต้นไม้ในหลากหลายรูปแบบเนี่ยนะครับมันมีทั้งรูปแบบที่ได้ต้นไม้ที่สูง มีอย่างเช่นรูปรูปทาง ซ้ายมือนะครับหรือในกรณีเราอยากจะได้ต้นไม้ที่เป็นต้นที่เตี้ยสุดๆแล้วนะครับคือรูปแบบทางด้านขวามือ เดี๋ยวเราจะค้นพบอย่างหนึ่งครับว่าประสิทธิภาพต่างๆเนี่ยนะครับของการทำงานบน binary search tree เนี่ยนะครับจะส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะแปรตามความสูงของต้นไม้ เพราะฉะนั้นลักษณะของต้นไม้เนี่ยก็เป็นปัจจัยที่บ่งบอกถึงประสิทธิภาพของการทำงาน เราจะรู้ได้อย่างหนึ่งเลยครับว่าช่วงของความสูงที่เป็นไปได้ของต้นไม้ค้นหาแบบทวิภาคเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงที่กว้างมากนะครับคือในกรณีเตี้ยสุดๆเนี่ย จะ เป็น ล็อกของ n ฐานสอง นะครับเนื่องจากหนึ่งปมเนี่ยมีสองลูก นะส่วนในกรณีสูงสุด นะครับก็จะ เป็นเท่ากับ จำนวนปมลบหนึ่ง ดังที่แสดงในรูปทางด้านซ้ายนะครับซึ่งรูปทางด้านซ้ายมือที่เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งของต้นไม้ที่สูงสุดเนี่ยนะครับในกรณีมีทั้งหมด หกปม ถ้าเราเก็บข้อมูลอยู่สัก ล้านตัวเนี่ยนะครับก็จะพบว่าช่วงความสูงเนี่ยกว้างมากเลยนะครับเตี้ยสุดๆนี่คือล็อกของล้านฐานสองซึ่งประมาณสิบเก้าเนี่ยนะครับ แต่สูงสุดเนี่ยก็คือ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะจะเป็นช่วงที่กว้างมากๆ